สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับยายบุ๋มคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง สวัสดีเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนเกษตรงามๆ จ้ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่จ้า สวยงามขนาดเลยจ้า สิพาเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้สิเป็นสวนบวบ สวนบวบเด้อจ้า สวนบวบ บวบที่เป็นยาวๆ อะจ้ะ สวยป่ะจ้า ถูกมากเด้อจ้า หน่วยนี่พี่น้อง ใหญ่หลาย ขนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะปลูกแบบผสมประสานกันไปเนาะ อันนี้ก็สิมีบวบหอมเด้อจ้า บวบหอมแบบหน่วยยาวๆ เลย บวบมาอีกหน่อยหนึ่งก็สิเป็นเต็มระโยงระยางเต็มเลยพี่น้อง สวยงามขนาดเลย คือว่าสิพามาเบิ่งสวนแบบ อากาศสดชื่นยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ หน่วยนี่บ่ธรรมดาเด้อจ้า ยาวแฮงขนาดเลย สวยงามพี่น้อง เห็นดู อลังการบ่จ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ งามขนาดพุ้นน่ะ สิพาย่างเบิ่งเลาะเบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้ะ เถิบมาอีกหน่อยหนึ่งเด้อ โอ้โห เพื่อนๆ จ๋า เบิ่งหน่วยนี่เด้อจ้ะ ว้าว ใหญ่คัก งามคักพี่น้อง ยาวพร้อม เถิบมาก็สิเป็นย่างเลาะสวนเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเลาะสวน เลาะสวน เลาะสวน เถิบมาอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง บักเขือเทศจ้า บักเขือเทศกำลังลงเด้อพี่น้อง กำลังลงสวนน้อยๆ ข้างหน้าสะปลูกเป็นดอกไม้ เดี๋ยวพาย่างเลาะเบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้า มีสวนหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ สวยงาม สวยงาม อันนี้จะเป็นสวนบวบเหลี่ยมเด้อจ้า บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมทั้งสองลาวเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นบวบเหลี่ยมเด้อจ้า บวบเหลี่ยมแล้วก็มีถั่วนำพี่น้อง มีถั่วผสมนิดๆ หน่อยๆ หน่อยนิดนึง ย่างมา พี่น้อง บวบเหลี่ยมพี่น้อง เป็นตาผัดหวานเนาะจ้าเนาะ เป็นตาผัดหวาน เยอะแฮง เยอะแฮง ธรรมชาติคักแดงว่ะ ดู เต็มเลย ระโยงระยางเลยจ้า มักแต่ย่างเลาะเล่นจ้า บวบเหลี่ยมก็งาม ธรรมชาติคัก ธรรมชาติสร้างสรรค์นะพี่น้อง เฮ็ดเป็นแปลงเกษตรแบบงามๆ เลยจ้ะ สิพามาเบิ่งสวนบักถั่วพูบัดนี้ บักถั่วพูสดๆ เด้อจ้ะ ตรงนั้นน่ะ มันเป็นริมถนน เพิ่นสิปลูกดอกไม้ให้เต็มเด้อจ้ะ ตรงนี้ นี่บักถั่วพูเต็มเลยจ้ะ เยอะมากๆ เลยจ้ะ เป็นผักที่แบบว่า ปลูกไว้ละข้างหน้า สามารถเก็บออกไปขายได้เลยจ้ะ เก็บไปขาย มีผักหลากหลายอย่าง บ่ได้มีแค่นี้เด้อจ้ะ เป็นสวนเกษตรสวนเรียนรู้ของค่ายทหารที่อยู่ข้างบ้านจ้ะ มีเบิดซุอย่างเลยพี่น้อง มีหลากหลายแฮง พี่น้องพามาเบิ่งหยังพี่น้อง พามาเบิ่งหยัง เห็นบ่จ้า อันนี้คือเพื่อนร่วมโลกจ้า น่าฮักบ่จ้า ทักทายหน่อยค่ะ <laughs> นะคะ สวนเกษตร สวนเกษตร อันนี้ถั่วพูนะคะ กำลังน่ากินเลย สวยๆ เลยค่ะ ส่วนมากอ่ะจะมีผักที่มากินหลากหลายเลย มีเยอะแยะเลยนะคะ ดูสิคะ เยอะมาก เยอะจนแบบว่า เราจะกินอะไรดี ผักเป็นผักที่ปลอดสารนะคะ คือเขาจะนำร่องว่าทำสวนเกษตรอินทรีย์ จะไม่ให้มีพวกสารฆ่าแมลงหรืออะไรทั้งนั้นเลย อันนี้จะเป็นผักที่พร้อมทานได้เลย แล้วก็เป็นผักที่แบบเป็นหน้าเป็นตาของชุมชนเลยล่ะค่ะ ส่วนมากเด็กนักเรียนเขาจะมาเรียนรู้เป็นสวนแหล่งเรียนรู้หลายๆ อย่างนะคะ เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะคะ แวะมาได้ค่ะ แวะมาเยี่ยมชมหรือมาซื้อผักอะไรไปกินก็ได้ค่ะ แบบเยอะแยะมากเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผลผลิตนะคะ ผลผลิตที่นำออกมาขายข้างหน้า จะมีบวบยาวๆ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนมากจะมีผลผลิตที่ออกมาจากในสวนทั้งนั้นเลยนะคะ หลากหลายมากค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย